เสียงดังขวกขากขวกขากเลย เสียงดังนี่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องเด้อ บายถุงยางจ้ะ ให้อาหารปลาจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ให้อาหารปลาจ้ะ ปลาบ่ได้กินเหยื่อมานี่เป็นอาทิตย์ล่ะ นี่หัวอาหารจ้ะ หัวอาหารปลาดุกจ้ะนี่ ใส่ถุงมันเลยดังกรอบๆ กรอบๆ อยู่ นี่ ใส่ถุงยาง เลี้ยงปลาดุก ปลาอันนั้นก็มีเด้อพี่น้อง มันหักบ่ขึ้นมา ปลาดุกมันหลายพุ้น หว่านลงไปพุ้นก่อนพี่น้อง พี่น้องอาจสิบ่เห็นพอปานใดเด้อจ้ะเด้อ มันถืกแสงแดดจ้ะ ปลาก็มีแน่อยู่ เอาลง 2,000 เงินเด้อพี่น้อง กำลังเริ่มใหญ่ ข้าวเดียวหมดเด้อพี่น้อง หว่านลง มันหลาย คันบ่มีแนวกิน เอาเบ็ดมาใส่ เอาขึ้นไปเฮ็ดประกอบอาหารเนาะจ้ะเนาะ มันก็ไคกว่าอันนั้น ซื้อเขาน้อยๆ หนึ่ง เลี้ยงไว้ เฮ็ดแบบอันเศรษฐกิจพอเพียงนะ ปลานิลกำลังอันเห็นเพิ่นขึ้นมาอยู่จ้ะ น้ำมันก็เฟื่อนแน่เนาะจ้ะเนาะ ข้าวเดียวเด้อพี่น้อง ปุ๊บปับปุ๊บปับเลย หมดในถุงนี่ก็เซาแล้วพี่น้อง หัวอาหารก็เม็ดบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง นี่หัวอาหารมัน หัวอาหารปลาดุก หว่านลง ตัวใดเพิ่นอันตัวใหญ่เพิ่นก็ได้กินหลาย ขนาดเอาขึ้นกินเหลืออยู่เด้พี่น้อง บางเทื่อเขาก็มาซื้อ ก็ขาย เขาซื้อไปเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นจ้ะ ซื้อไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีน นมข้าวปุ้นบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาก็เอิ้นข้าวปุ้นเนาะจ้ะเนาะ คนไทยเพิ่นก็เอิ้นขนมจีน ก็พอได้เล็มยอดอยู่พี่น้อง สวบแป๊บแป๊บ หว่านลงไกลๆ มั้ง ไก่เพิ่นก็บ่กล้าอันนี้เนาะจ้ะเนาะเนาะ ข้าวเดียว ยับยับยับข้าวเดียวเลย เคยได้กินน้ำอันนั้นคนบ้านนี้ ว่าแต่เห็นคนย่างมานี่ เพิ่นมาอันนั้นท่อเลยเด้พี่น้องเพิ่นมา ไก่ๆ น้ำก็ยังลึกอยู่ท่วมหัวอยู่เด้พี่น้องเห็นว่าจังซี่ก็ได้ เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อ หัวเพิ่นเป็นสองๆเนาะพี่น้องนะ เอาลงไกลๆอีกวัน ซื้อหัวอาหารซื้อมาเป็นกระสอบเลยพี่น้อง เพิ่นสิอิ่มแน่หรือบ่ มัน อยู่ไกลคนหยาดเนาะวานลงอีก นั่น ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยจ้าเด้อที่เขามาติดตาม เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ได้ เพื่อนใหม่เขามาติดตามก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กด กระดิ่งกริ๊งๆให้สายลมในด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณอีกครั้ง ที่พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆอายทรายเอื้อยิ่ง ที่เขามาชม ให้กำลังแรงใจ ผิดพลาดประการใดก็ คอมเมนต์มาในใต้คลิปด้วยจ้าเด้อ เอาลงให้หมดเลยล่ะพี่น้องมัน ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มา น้อมรับหมดนะจ๊ะ สั่น สั่นออกหมดละเอาลงหมดแล้วล่ะพี่น้องถุงดังกอบแก๊บกอบแก๊บก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ คิดฮอดเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ FC ทุกๆคนนั่นล่ะ ที่เขามาให้กำลังแรงใจเนาะจ้ะเนาะ รักษาสุขภาพด้วยจ้าเด้อ เดี๋ยวลมเดี๋ยวฮ้อนอยู่นี่ อากาศก็เปลี่ยนแปลง มันปรับสภาพบ่ทันจ้ะ เดี๋ยวมันสิบ่สำบาย มันสิเป็นไข้เป็นหนาว เอาคลิปสั้นๆ เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อนๆ ทุกๆ คน อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจน อย่าเจ็บอย่าป่วย ร่ำรวยกันทุกคนนะจ๊ะเด้อ โชคดีมีชัยตลอดปี 65 นี่ล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ บ๊ายบายจ้า